ชื่ออะไรจ๊ะ
กัลยาณีค่ะ
ดังๆแม่
กัลยาณีค่ะ
กัลยาณีมีปัญหาอะไรจ๊ะ
ปัญหาชีวิต
ปัญหาชีวิตค่ะ
คือ
มีอะไรปัญหาชีวิตแม่
การงานการเงินค่ะ
ติดขัด
ค่ะ
งานเงินไม่ดีเลย
ค่ะ
สุขภาพ
ก็ไม่แข็งแรงค่ะ
ไม่แข็งแรงตรงปวดตรงไหน
เจ็บปวดหัวเข่า
ปวดหัวเข่า ปวดท้องปวดไส้ปวดตัวอะไรเปล่า
ไม่ค่ะ
แค่ปวดหัวเข่าอย่างเดียว
ค่ะ
แข้งขาไม่ดี
จ้ะ
อ้าว มีแท้ง
1 คน
หนึ่งคนท่านเทวดาเกี่ยวข้องโดยตรงไหม
ใช่แล้วท่านเอ๋ยเคยบอกกล่าวกันเลยแหละนะถ้ามีเด็กนั่นแหละครับชีวิตหนาไม่มีความสุขเอ๋ย
ณเวลานี้ไปทวงเข่าทวงขาใช่ไหม
ใช่แล้วแหละท่านทุกจุดกันนั่นแหละนะแล้วแต่โอกาสแหละครับเพราะมันในหนาก็ทำได้ทุกที่เลย
อ้าว ต้องการให้เด็กอยู่หรือต้องการให้เด็กไปเกิด
ให้ไปเกิดอยากหลวงพ่อ
ต้องการให้เด็กไปเกิดพอแล้ว
ให้เด็กไปเกิดใช่ไหมท่านค่ะเด็กหนึ่งคนใช่ไหมหนา
ใช่แล้ว ใช่แล้ว
15 วันนั่นแหละครับทำได้ไหมหนาแหละเอ้ย
ได้ค่ะ
ทำได้ไม่ได้
ได้ค่ะ ผู้หญิงผู้ชายคะ
ทำได้ทำได้เมื่อไหร่
เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง
ตั้งแต่พรุ่งนี้ค่ะ
พรุ่งนี้เลย
ค่ะ
ชายหรือหญิงกันแล้วแล
ไม่ทราบค่ะ
รู้ไหม
ไม่ทราบ
ค่ะหลวงตา
เป็นผู้หญิงเหรอ
ค่ะ
ทำร้ายเขาเปล่า
ทำค่ะ
เป็นผู้หญิงทำร้ายด้วย
หนูว่าอยากเป็นคุณหมอเสือ ฝังเข็ม
ฝังเข็ม
ค่ะ
เอาไปฝังที่เข่าก่อน
ค่ะฝังเข่าก่อนเพราะเข่าสำคัญถ้าไม่มีเข่าเดินไม่ได้หนูจะไป
แล้วฝังผิดฝังถูกไม่รู้
ฝังเข็ม ฝังถูกค่ะ
ถูกเลยเจอเดี้ยงเลย
ค่ะ ทำให้เดี้ยงก่อนนะเดี๋ยวทำให้ดีอะค่ะ
เราต้องให้เขาป่วยก่อนเพื่อจะได้รักษาให้หาย
ใช่เพราะมันนั่นทำเขาก็ไม่รู้ว่าเขาเป็นอะไร
โอเค ทำให้ดีแล้วก็ไม่มีปัญหาก็ไม่รู้ว่า จะแก้ไขปัญหาอะไร
จะไปรักษาตัวไหนใช่ค่ะก็เลยทำให้เดี้ยงก่อนแล้วเดี๋ยวก็ทำให้
แล้วลง จบคอร์สได้ยังในเวลานี้
ยังค่ะ
พอแล้วเขา
ต้องให้นอนก่อนเดินไม่ได้ก่อนค่ะ
เกือบจะเดินไม่ได้ยังไม่เป็น
ค่ะต้องให้นอนไม่ได้ก่อนถึงจะ
อ๋อ อันหนักสุดก่อน
เห็นผลว่าเดินได้อะค่ะ
นี่ตั้งใจอยากให้ทำเธอให้เธอเดินไม่ได้เลย
ใช่
ให้นอนแบบว่ากระดิกกระเดี่ยวไม่ได้เลย
ค่ะ ใช่แล้วก็จะได้เห็นผลว่ารักษาด้วยการฝังเข็มแล้วจะเดินได้ค่ะ
ไล่ตามรักษาไปทีละจุด
ใช่
เพื่อเรียนรู้ไปด้วย
ใช่ค่ะ
ไม่ต้องเรียนรู้แล้วเขาจะไม่ไหวอยู่แล้ว
ไม่ไหวแล้วจ้ะหลวงพ่อ
อะไรนะ
ไม่ไหวแล้วเจ็บมากแล้วจ้ะจ้ะ
ไม่ไหวแล้วใช่ไหม พอแล้ว
ยังไม่ครบคอร์สเลยค่ะ
ไปเรียน ไปเกิดแล้วไปเรียนใหม่
ค่ะหนูจะเป็นคุณหมอฝังเข็มนะคะ
ไม่ต้อง ได้อ้าวพรุ่งนี้บวชให้แล้วชื่ออะไร
ชื่อวันวิสาค่ะ
วันวิสา
ค่ะ
กินอะไร
กินนะคะหลวงตา
ใช่แล้ว
อยากกินพิซซ่ากับเบอร์เกอ ค่ะ
พิซซ่าเบอร์เกอร์
เบอร์เกอร์นะหลวงตาเบอร์เกอร์หมูเบอร์เกอร์ปลานะคะ
เบอร์เกอร์อะไรวะ
เบอร์เกอร์หมูปลาครับ
2 ชิ้นเหรอหมูกับปลา
แล้วก็พิซซ่าหน้าทะเลค่ะ
อ้าว3 อย่างน้ำหนมเซเว่น
ค่ะ
เสื้อผ้า
เสื้อผ้าชุดคุณหมอค่ะ
ชุดหมอ
ค่ะ
หมอผ่าตัดเลยใช่ไหม
หมอฝังเข็มค่ะยังไม่ผ่าค่ะ
หมอฝังเข็มชุดหมอฝังเข็ม1 ชุด
พร้อมกับเข็มเลย
เอาไปซื้อชุดฝังเข็มมาหน่อย เข็มละ 20
จะได้ไม่เอานะคะ
นะ
ได้ไม่เอาค่ะเพราะไม่ได้เย็บแค่ฝังค่ะ
ไม่ได้เย็บเอาแค่จี้จุด
ใช่ค่ะ
เขามีขายเล่มหนึ่ง10 บาท20 บาทไม่รู้
ค่ะ
เข็มอ่ะ ตามนี้
ค่ะ
ปล่อยสัตว์
ไปค่ะ
ปล่อยอะไร
ไปเต่า2 ตัวกับปลาไหล10 ตัวค่ะ
ไหล10เต่า2โอเคสังฆทาน
1 ชุดค่ะ
1 ชุดณเวลานี้หมด
หลวงตาก่อนที่คุณหมอจะฝังเข็มเขาต้องมีวัดความดันแล้วก็ตรวจหัวใจด้วยค่ะ
ไปซื้อของเด็กเล่นมา1 ชุด วัดความดันกับวัดหัวใจ
ค่ะ
แม่ยังไม่รู้จักเลย
โอเคณเวลานี้เขาไม่ให้ไปศึกษาใน ขาแข้งเขาแล้วยุติการเรียนก่อน
แล้วมันจะจบคอร์สเหรอคะ
ไปเกิดใหม่แล้วไปเรียนใหม่ต่อยอดไปตามนี้
ไปต่อยอดที่ไหนอะคะ
มาเกิดใหม่ไงแล้วก็ไปเข้าสมาคมเขาฝังเข็มแห่งประเทศไทยตามนี้
มีด้วยเหรอคะ
มีโรงเรียนในนั่นไงไอเขาเรียกอะไรวะ หัวเฉียวหัวเฉียว หมอจีนฝังเข็มปุ๊บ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 
ค่ะ
ตามนี้ไปได้
ได้ค่ะหลวงตา
bye bye
ค่ะถ้าใครสนใจก็ติดต่อหนูได้นะคะ
เรียนจบก่อนค่อยไปเปิดร้านจะยังเรียนไม่จบก็ไม่ไปหรอก
ไม่ค่ะคือไม่จบก็พอได้ค่ะเพราะว่า
ไม่เอาเรามันเดี้ยงแล้วไงนี่ไง
นะ
นี่ไงนี่ไง
ยังค่ะยังเดินได้อยู่ค่ะหลวงตา
ยังเดินได้ มันก็เหมือนกับทรมานทั้งเป็นอยู่แล้วไม่เอาตามนี้
อุตส่าห์จะช่วยรักษานะเนี่ยหลวงตา
ไม่ต้องช่วยขอบใจมากแต่ไปได้แล้วบ๊ายบาย
นะคะ ไม่ให้กำลังใจหมอเลย
อะไรนะ
ไม่ให้กำลังใจหมอเลย
ไปเรียนให้มันจบก่อนมีใบก่อนประกาศนียบัตรก่อนตามนี้
ค่ะ
บ๊ายบาย
รอหมอ เอาไปเอาไม้ก่อนนะคะเดี๋ยวหนูจะเอาไม้มาโชว์
โชคดี
จ้าหลวงตา